โอ้โหกำลังอยู่ในปลากระป๋อง พร้อมที่จะขึ้น ดอยสุเทพนะ ไปแล้วจ้ะ
Oh, this is the cart? Oh yeah, I'll do this instead. I can't move anymore.
เลื่อนขึ้น ประมาณ 30 องศาได้มั้งเนี่ย มุมเอียง 30 องศา
Get it closer to the window.
หายตรงนี้เลยเหรอ
You could still see the light there.
ฉันเดินไปปุ๊บมาแล้วเหรอฉันเหมือนรอคอยมานานนะคือ3-4 เดือนเจอกันครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วก็รอบหน้ามาอีกวันไหนอ๋อ summer ค่ะ มันจะมีร้านหนึ่งแล้วก็มีไส้อั่วไข่ตรงตีนบันไดทางขึ้นอ่ะไส้อั่วเนี่ยทอดสดแล้วแบบอร่อยมากแต่รอบนี้พี่ไม่เห็นนางมา เป็นร้านประจำ ไม่ใช่ไส้อั่วแคบหมูแต่ยังมีไส้อั่วอยู่แล้วก็น้ำพริกด้วย
แคบหมูอะไร
Don't touch your jaw.
เป็ดร้อง ดัก ต้องโทรหาแม่ ต้องมีแล้ว เคยตั้งโทรศัพท์โทรหาแม่ไหมคะ
ไม่ ตอบได้อย่างมั่นใจ
ฉันต้องได้หมดแล้ว
You're gonna go all the
ฮัลโหลแม่ถึงไหนแล้ว ใกล้ถึงบ้านแล้วใช่ไหม สนุกไหม ฮัลโหลแม่ได้ยินไหม
ถึงแล้วนะพี่
สนุกไหมคะ
ม้วนผมให้อยู่
สนุกไหม
จริง